หลังจากห้อยซุปเรียบร้อยนะ นี่ ห้อยซุปนะ ประมาณนี้ พันมวน โอเค สบายดีพี่น้อง มาพบมาพอกับบาจาคือเก่านะ มื่อนี้ก็เส้นเก่าเส้นเคย พาพี่พาโนมาตีมีดเดินป่าคือเก่า ตีมีดเดินป่า ได้เล็กเนบมานะ ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจ เอฟ ซี พี่น้อง ฟังเต้ยแล้วก็ฟัง เล่าเนาะ ทั้งผู้ติดตามผู้ใหม่แล้วก็ผู้เก่า ขอต้อนรับสู่ช่องบาจาบ้านนา ตีมีดเดินป่าแบบโบราณ ขอขอบมกขอบใจหลายๆ วันนี้ก็ได้เล็กเนบมานะ เขากำลังเผาอยู่ เล็กเนบพ่วงพี่น้อง มาตีมีดเดินป่าให้เพิ่น เล่มนี้เพิ่นจะได้สันนาจิตมิน ความยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ไปติดตามรับชมไปด้วยกันว่าสีออกมาแบบใด ไป นะหลุด พ่วงรถสิบโล เล็กเนบ ของเทเลยนะ
ไปลวกเลยจ้ะ
เป็นเล็กของป้าไป
เด็บยังฮะ
เดี๋ยวชิได้
ฮะ
เล็กเนบ
ไปบีบแล้วนะ
อ่าโอเคพี่น้อง หลังจากห้อยซุปเรียบร้อยนะ นี่ ห้อยซุปนะ ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้ งามอยู่ ชุบใช้น้ำมันเครื่องนะพี่น้อง ชุบใช้น้ำมันเครื่องแล้วก็มาจมด้วยน้ำเปล่า ชุบน้ำมันเครื่องแล้วมันจมด้วยน้ำเปล่า ถือว่างามอยู่นะห้อยสุกนะ ถือไปใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้ นี่ หลังกงนิดหนึ่ง สวยงามอีกเล่มหนึ่งนะ ใส่ดำยังเรียบร้อย เดี๋ยวสิทากาว หยอดกาว ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แบบ ประมาณนี้ ทำมาจาก เหล็กแหนบพี่น้อง เหล็กแหนบรถสิบโลตัวนี้ ตัวนี้ความยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ความใหญ่นี่สองนิ้วกว่า แต่สั้นหน้านี่ ประมาณห้ามิลพี่น้องเอ้ยอยากบ้างนิดหนึ่ง ที่จริงเพิ่นสั่ง หกมิลครึ่งพุ่นนะ แต่มันได้ห้ามิลเอง พอดีเหล็กมันบังคับ เพราะว่าเราไปตียืดความยาวออก แล้วก็เอาความใหญ่ออกอีก มันก็เลยทำให้ตัวมีดบาง ประมาณห้ามิลนะสั้นสั้นหน้าห้ามิลยาวสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ความใหญ่นี่สองนิ้วกว่า ก็ประมาณนี้นะ บ่ฮู้เพิ่นสิว่าจะได้ก็ เดี๋ยวสิคุยกันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าตัวเล็กมันบังคับ เพิ่น เพิ่มความยาว กับความใหญ่นะ ถ้าทำคือ ทำที่ผ่านมามันก็ได้เจ็ดมิลอยู่ ตัวนี้เล็กเขามันบังคับมันก็เลยบางทำให้บาง ทามมันก็บ่บางบ่ได้พี่น้องมันก็หนักอยู่ เพราะว่าตัวมีดมันใหญ่ มันหนักนะ เพราะว่ามีดนี่มันใหญ่ไง พอมันใหญ่มันก็หนัก รับประกันใช้งานได้ปกติ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวสิลอง พันไม้ไผ่เบิ่ง หลับยังแบบเต็มทีไปได้พี่น้อง ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวสิรับให้เพื่อนใหม่อีกรอบ เพิ่นยังได้เอาไป พันไม้ไผ่ แล้วก็จักตอกนะเพิ่นบอก คือว่าใช้ได้อยู่นะมันหนัก นี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะพี่น้อง สันมันบางแต่ว่าตัวมีดมันใหญ่มันยาวมันหนัก ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวสิเปิดคุ้มให้เพื่อน เต็มรอยเลยนะ ประมาณนี้ จะสวยงามไปอีก เล่มหนึ่ง เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงสำนี้ ไว้พอก็ตอนต่อไป สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสบายดี